มื้อนี้ มาซอยกันเฮ็ด ดอกไม้มากินข้าวสวยกันพี่น้องกินข้าวเพล ออกพรรษาเนาะมื้ออื่นตักบาตรเทโว ยังก่อนนะ มาพี่น้องมากินข้าวเพลกันบ่แม่นข้าวเที่ยงเด้นี่แล้วเที่ยงเลย มาซอยงานวัดนะจ๊ะ กินข้าวอบอุ่นกันพี่น้อง พากันกินข้าวเนาะ ลุงมากินผู้เดียวนี่นะฮะนี่ <laughs> มาพี่น้องมากินนำกัน กินกันสมตำสิเบิดนี้จาก <laughs> นี่ดอกไม้บรรยากาศพี่น้อง ซอยงานกัน อันนั้นน่ะอีกวงหนึ่งนั่นว่าได้กินตำบักหุ่งนำบ่นั่นน่ะ ได้กินตำบักหุ่งบ่นั่นปาร์ตี้ข้าวต้มบ่น่ะทั้งนี้ <laughs> ปาร์ตี้ข้าวต้มบ่มีตำบักหุ่งหวะ บ่เอา <laughs> แซ่บเบ้ยตัวกินหยังหั่นข้าวเหนียวกำ